ับสบายดีพี่น้องเอฟซีทุกคนมานี่กะจะเดินทางเข้าป้ายนะทุกคนไปกับน,น,น้องมาเนะี่ยทุกคนเลยมานี้ไปทำการชองคนทุกคนเลยนี่ทุกคนเ <c oughs> ครื่องอุปกรณ์เทาเตรียมไปมานี่กะสำนีน้นนนะทุกคนเลยทำที่จัก เดินทา้ทุกคนเดินได้จามาซิกจามาซิกนี่ก็จะไปน้ำโมฮัมก็จะไปน้าบ่ตงเลก็จะไปน้บ่งเลงเตงแลงกนดูไอ้เนิ้หนงบาเหาล้อยโ้มอ้ยโอ้ย้ยโ้ยโออ้ยอ้ยโยโิ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโ้ยอ้ยโอ้ยอ้ยโ้อ้้้ เฮ้ยกกืก้ยพื้นจะตั้งแรงพื้นอ้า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 อ bỏ lên trang này เราฮอชจะจำเมื่อลรแจะแต่งแรงก็ามาัำนะอ่าทุกคนเดินทางเข้าป่า่ันมันนี่ร่มเสื้อโว้ยทุกคนมีเมฆ มีเมฆเป็นบางส่วนแต่ว่าเมฆละลายหุกคาราเซอะ์อสุกกับประมาณพุ่นะทับหน่ตอนเทียงไม่ไหวกันแ่้น ทุกคนตอนนี้ก็มาหอดที่พักกันทุกคนเลยเอาไปสิไปหาเลาะป้านนะทุกคนนะเฮ้ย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 ยือลงไปชิมนะยไปไปเฮ้ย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  con cay lúc mà ăn kín thôi đây dạ thôi bút đây được rồi ขึ้นหรือขึ้นกระเตตัวนี้มากระลังถึงขึ้นทุกค,คนเฮ้ยเฮ้ทุกคนตัวนี้ก็ามาเฮาคว,วัดหูส์นะทุกคนนะหูงส์ควัดยันทะุกคน phát máy cho máy tên máy hết con thuyền hút thì chỉ lực nè các con tuần này cả cá lăng hết đâm thì em hút nó con ạ Hãy แต่ว่าหูนี่คือสีเลืกทุกคนเราว่ามันม kind of ันบม่ไ <can> ด <'t. S 2> ้เห้าดูเห่าห้างนะกนเ่ามันเห่าดูเฉยามันด่ใกล้โนนพุดธพดพพดพู

คนตัวนี้ก็มาแต่ก็ควัดพุ่นตัวเลยรักเดี๋ยวมันชอดพุ่นเห็นมืง

ơ ơ em ơi, muốn muốn rồi, mà nói đi À, đá khuôn, đá càng, đá đây con, ơ có đây tên ơ ơ ơ đây, cả ơ ơ ơ đây, ơ bay, ơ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  to นี่ทุกคนตอนนี้กับหัวมันไหลอย่างนี้ก็เนาะเขาหูุดนะทุกคนอ่ะทุกคนตอนนี้ก็บตะเวนกับใกล้สีค้ำแล้วทุกคนเลยเต้นตกดินแล้วทุกคนเลย เลาะไปตามด่านนะทุกคนนะตามตีด่านน,นี่เนื้ออ,อกกีนจำคำด้วยหอเข้าเลยทุกคนฟ้าเข้าเลย เอาที่จดพุนแน่นอนมือเราทุกเลยทุกคนครับพุนดําสัถ่มมันบนอ้าทุกคนตอนนี้ก็ตัดดําสีมุดทุกคนเลยเดีว่าห้ายังมูหัวปีชังนะทุกคนนะยังหมูวมันเฮาอนหู้นี่ทุกคนเลย ต้นนี้ก็ขุดก้นโดเลยปลูมาแล้ว <coughs> pha nào có cút ôm lại có cút ôm màn ló ngủ nó có ghê mà cút nó có ghê mà ló ló ló

เดี๋ทุกคได้เดี๋ยวกน้อดีวานี้เโอ้โหะก็ได้ชองโตทุกคนเลยำำก่อนำอะไรทุกคนเลยกเอาไปลาะมือโอ้ยเลามือบนี้ตอนนี้ก็ใกล้สีมืดแล้วทุกคนเลย เน,นี่ยอสิควายเลาะตามด่านเลาะมื่อนะทุกคนนะเนะมื่อหาที่พักเบนย่ม <c oughs> ื <c oughs> อทุกคนตอนนี้ก็เดินทางมาอดที่พักกำลังจีก,กระแตโคกินแรงทุกคนเลย chụp nắm mà nè ừ, chụp ai mùng leo mày nắm bắt đầu là hả? này là ngon không đi đi đó ăn hết hết đấy hết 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 น้องกันหน่อยเอออยู่น้องมันนัอง่ะไรที่อะไรก็มันลุ่มรูมมันลำบายมันง่ามนะมันมันลุกเก่งได้สี่สิบปลายใช่หมใหม่เบือชั้นอยู่พักประมาณสี่สิบปลายมีเท่าไหร่นะป้าปัดมันจะถึงโผโอ้ยย่ อามงไหนผมเนียนเนคั่นนคำละสา,ะา,นาวนาะลายละไปดวงวานาล้วรตานาเนี่ เพิ่มีีเดี๋ยวลกอพรพยอยมตอนนี้ก็บขั้นตอนปุ่งนะทุกคนพักหอม,ามาทุ่คนเสยเจด้วยอย่าไม่เอา,า <laughs> ล้างผักก่อนกกอนะคุเลย ที่มันเล็นพักตรงโตตัวก้าวพันหนึ่งร้อยบาทฮะร้อนเนี่ยชุดโคทุกคนเลยชุดอันนี้เห็ดเลยโคแล้วม่นต้องโคชุกจะก่อนจงใส่น้ำแต่ว่าการชุดอันพานพานใกล้พานแอแล้วมันใช้น้ำพร้อมเลยคนละคนละชุดได้สิ đi cứu nữa chung đầm chắc đầm cào chung khắp chung cứu nữa chung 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 ខ្លាប់រូវបាន់នឹងតុខ្លាក់នៃ្នៃការស់នៃក្រាស់ Nào, cái khủng khiếp này, đốt đủ khủng khiếp, nhóm giải yêu thương, nhóm ngân tới khủng khiếp, nhóm ngân tới khủng khiếp, nhóm ngân tới khủng khiếp, nhóm ngân khô khủng khiếp, nhóm ngân tới khủng khiếp, nhóm ngân tới

แซ่บปริโนครับทุกคนเลอนะปงปงทุกคนเลยซุกละโอ้ยกอ้ยฮ้อนนี่นี่อเอาไม้มาฮ้อนฮองก้โว่อน่ามามาทุกคนมา ตัดก้นด uh ูกนเลอันนี้คือโคกะเตดูนะเมนูโคกะเตนะ

นึง่งนึ่งเพิ่มมาในาทุกคนเนลูหลังเก่ามาเด้ออยู่แห้ไม่เจ่ไปโคตรเชื่มัมาแล้วมีวามร้อยหนากาอปลาตรงนบ่นด้

vần ừ. <coughs> mà nói đâu Học được em mày Không <coughs> เกือบเข้าหมาชอบนึ่มันเยอะเลยอข้าไอ่มมาอ่ แ้วนี่ะทุกคนตอนนี้ก็กินข้าวกระอิ่มเรียร้อยนะตะกอนนะนั่งพิงป้ายตะกอนนะแล้วก็สิได้พักก่อนนะตะกอนฉันรับคือคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้นะตะกอนขอขอบคุณทุกคนที่ติดามชมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยตะกอนเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปชิลล์ันนี้ก็อยู่ดีแฮงตะกอนบ๊ายบาย